สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเป็นบัตร youtrip นะคะ ก็คือถ้าเกิดได้มาก็จะเป็นเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวบัตรเป็นตัวสีดำนะคะ สามารถสมัครได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเราจะสมัครตอนเวลากี่โมงอะไรยังไงก็ได้นะคะ เขาส่งมาให้ถึงเราที่บ้านเลย ข้อดีของบัตรตัวนี้นะคะ ก็คือ เอ่อจะไม่มีค่าธรรมเนียมในการใช้จ่ายตอนอยู่ต่างประเทศนะคะ ทุกบัตรนะคะจะมีค่าธรรมเนียมในการใช้จ่ายนะคะ อยู่ที่ สองจุดห้า ค่ะ พวกบัตรเครดิตอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อก็คือตัวนี้ก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีด้วยนะคะ ถือว่าดีมากๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจพวกเอ่อ บัตรพวก Travel Card อะค่ะ ลองเทียบดูได้นะคะ เพราะว่านี่เลือกที่เป็น youtrip ค่ะ เพราะว่ามันดีกว่า มันไม่ต้องมาเสียค่ารายปีด้วยนะคะ แล้วก็ใช้จ่ายได้เยอะมากกว่า ใช้จ่ายได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ สกุลเงินเลยนะคะ ถ้าสมัครตอนนี้จนถึงสิ้นปีจะไม่มีค่าธรรมเนียมในการสมัครนะคะ ส่วน rate ค่ะ อันนี้จะล็อกได้แค่ สิบ rate นะคะ จะเป็นตามนี้เลยค่ะ ว่าถ้าวันไหน rate ดีเราสามารถล็อกไว้ก่อนได้นะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่เติมเงินแลกเราก็ใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูนะคะว่าหน้าตาตอนแรกมันเป็นยังไงนะคะ หรือถ้าใครจะต้องการกด เอ ที เอ็ม นะคะ สามารถกดได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเขาน่าจะมีจำกัดจำนวนครั้งในการใช้นะคะ ว่าแบบฟรีกี่ครั้งกี่ครั้งอะไรประมาณนี้ อพอเข้ามานะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กดเติมเงินได้เลย ของเรามีเงินไทยนะคะ เราก็เลือกจำนวนเงินไทยได้เลยว่าเราต้องการกี่บาทนะคะ มันก็จะลิงก์ให้กับธนาคารของ K Plus เราเลยนะคะ ส่วนเราอยากแลกจากเงินสกุลไหนไปเป็นสกุลไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ อันนี้มีให้ให้ล็อกไว้อยู่ที่ สิบ สกุลเงินนะคะ วันนี้จะมาลองแลกเป็นจากไทยเป็นดอลลาร์ให้ดูนะคะ ก็สามารถกดเลือกจำนวนเงินได้เลยนะคะ สมมุติเรากด ห้าร้อย แต่แบบ เอ๊ะ เปลี่ยนใจอยากได้เป็น เจ็ดร้อย นะคะ ก็ค่ะ สามารถกดเปลี่ยนได้ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้อง refresh หน้าใหม่ค่ะ มันก็จะโชว์ว่าเราจะได้กี่ดอลลาร์ด้วยนะคะ ถ้าเราโอเคแล้วเราก็สามารถกดเลื่อนแท็บเพื่อแลกเงินได้เลยนะคะ เลื่อนง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะ refresh หน้าเราให้อัตโนมัติค่ะ มันก็จะเปลี่ยนจากเงินไทยอ่ะเป็นดอลลาร์แล้วนะคะ rate วันนี้นะคะที่แลก สามสิบสี่จุดเจ็ดสี่ นะคะ จาก best rate สามสิบสี่จุดเจ็ดสอง นับว่าต่างกันไม่เยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตาม rate วันนั้นๆ ไม่มีหักเพิ่มนะคะ แต่บัตรเครดิตสังเกตนะคะ มันจะมีบวกเพิ่มค่ะ อันนี้เรายิ่งแชร์ เราก็ยิ่งได้เงินด้วยนะคะ